ส่วนตัวผมนั้นมาเอง แล้วถ้าไม่ได้มา ผมก็จะมีตัวแทนที่ให้ท่านที่นี่ครับ คุณวัชระเพชรทองครับ เรียกได้ทุกเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วถ้าเกิดเขาไม่ทำงานขี้เกียจลงแทร่โทรมาบอกผม <laughs> นะครับเขาเป็นคนขยันมาก นั้นผมก็เบาใจว่าทุกของพี่น้องถ้ามีคุณวัชระดูตั้งแต่ก้นครัวยันหน้าบ้านครับ ผมยืนยันทำงานกับผมมานานก็ขอบคุณมากที่เป็นตัวแทนของพี่น้องให้ และเป็นตัวแทนผม ที่จะดูแลพี่น้องต่อไปนะครับ ผมก็สบายใจว่าอย่างน้อยผมก็จะไม่หายหน้าไป ผมพ้นวันนี้ไป ผมก็จะมีคุณวัชระเป็นตัวแทนอยู่ที่นี่ได้ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองสามเก้าเก้าเก้าหนึ่งครับ
ศูนย์แปดศูนย์ จดไว้เลยนะครับ เอามาละ ศูนย์แปดศูนย์
เก้าสองสาม
เก้าสองสาม
เก้าเก้าเก้าหนึ่งครับ
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง ห้ามแทงหวยนะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะบอกที ศูนย์แปดศูนย์ เก้าสองสาม
เก้าเก้าเก้าหนึ่งครับ
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง